นี่อาจารย์ก็บันทึกอย่างนี้แหละ แล้วก็สอนคนไข้ลูกศิษย์เนี่ยอาจารย์ก็บันทึกไว้เนี่ยอันนี้กล้อง
ไปเรื่อยๆอ่ะฮะ
ตั้งนานแล้วตั้งจะสามปีกว่าแล้วก็ใช้กล้องตัวนี้แหละ
ไปเรื่อยๆ
ค่ะ ก็ได้ประโยชน์มาก
จะดีนะอือฮึ
เดี๋ยวนี้พอเป็นวิดีโอหนึ่งวิดีโอสามารถดูได้เท่าไหร่ก็ได้
ใช่แล้ว
ใช่ไหมมันเก็บความรู้ได้ตลอด
สมัยก่อน YouTube ให้แค่ห้านาทีสิบนาทีเดี๋ยวนี้โอ้
สิบห้า เดี๋ยวนี้อาจารย์ของเราของอาจารย์ไม่อั้น limit เลยเพราะเรามีเครดิต
เยอะแล้ว
ใช่ถ้าทำใหม่ๆเขาให้แค่สิบห้านาที นะ take หนึ่งไม่เกินสิบห้านาที อันนี้เราเป็นบางทีเขาให้เครดิต
อะไรก็ได้
แล้วก็ นะตำแหน่งต่างๆเราก็ต้องรู้เพราะฉะนั้น ควรจะศึกษากายวิภาคก่อน นะฮะ ทีนี้เมื่อเรารู้ฟังก์ชันแล้วเนี่ย ถ้ามันผิดปกติแอปเขาเรียก abnormal เนี่ย นะฮะ abnormal เนี่ยเราก็ต้องรู้เราก็จะต้องปรับความผิดปกติให้กลับสู่ normal นี่คือหน้าที่เรา นะ การนวดของเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการปรับความสมดุลนั่นเอง นะนอกจากการนวดแล้วยังไม่ใช่การนวดเนี่ยอาจจะต้องมีการออกกำลังกายสอนให้เขาดูแลตัวเอง position การยืนการเดินการยกของหนักเป็นไง เห็นไหมเราต้องรู้ไหม ท่าไหนยกให้ถูกต้องอย่างเงี้ย นั่งทำไงทำงานคอมพิวเตอร์ควรดูแลควรแนะนำ ว่าเขาควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรไม่ใช่มาจบที่เรา เราเนี่ยมารักษาเขาส่วนหนึ่งส่วนปลายเท่านั้นนะ นะแต่เนี่ยคนไข้ที่เละมาหรือมากไปโดนมาแล้วปฏิบัติตัวไม่ถูกต้องยังขับรถใช้งานเนี่ยเหมือนจะ เหมือนเป็นคนปกติอ่ะแล้วมันจะหายได้ยังไงอ่ะ นี่ก็ งั้นบางคนเรารักษาแล้วไม่ได้ผลหรืออะไรบางทีก็ไม่ต้องไปตกใจ เพราะว่าเป็นไงคนไข้ไม่ได้ปฏิบัติตามที่เราแนะนำ ก็มีครับ จนหมอแผนปัจจุบันสมัยนี้คุณต้องเลิกจากงานนั้น คุณต้องออกจากงานคุณต้องไม่ทำทำอย่างนั้นเพราะเขาแก้ไม่ได้อะ ใช่ไหม การแต่การ เลอะละเลอะลากออกจากงานตรงนั้นเลยเนี่ยมันคงแก้ไขปัญหาไม่ได้ เราคงต้องเสริมความแข็งแรงไปให้เขาเป็นอาชีพเขาอะ เราไปเลี้ยงเขาได้ไหมเขาออกจากงาน <laughs> ไปแนะนำให้เขาไม่ต้องทำอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เพียงแต่เราต้องรู้ว่าควรจะทำอย่างไรให้ถูกต้อง แล้วเขาควรจะเสริมตรงไหนเช่นเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ไป เดินเยอะก็ต้องฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรง มี support มาช่วย relax ตัวเองต้องสอนวิธีการฤาษีดัดตนยืดคลายตัวเองด้วย เห็นไหมมันไม่ได้จบที่การนวดนะ อย่างเงี้ยคนไข้ปวดไหล่มาเนี่ยโอ้ยายก็ต้องไปทำทอผ้ากระชากกระชากแล้วมันจะหายได้ไง
เตรียมตกควายด้วย
เออตกควายอีกใช่ไหม
ข้างเดียวกันเลย
เพราะฉะนั้นก็อ่ะถ้าก็เราก็คุณยายต้องดูแลตัวเองด้วยนวดตัวเองประคบตัวเองช่วยการบริหารด้วย นะเรามาแก้ได้ส่วนหนึ่งแค่นั้นแหละ ไม่ใช่เราไม่ใช่หมอเทวดานะครับ นะเสกปิ้งเดียวหายคนไข้บางคนก็โอ้กี่ครั้งหายไอ้นู่นไอ้นี่เราบอกเราก็เราอยาก จริงๆอะใจพวกเราอะอยากจะครั้งเดียวหายด้วยซ้ำเนาะ ถ้าอาจารย์มีมนต์ก็เสกปิ้งหายเลย นะครับแต่มันมันเป็นไม่ได้เพราะว่าธรรมชาติคนเรา อันนี้เรื่องกายวิภาคเป็นเรื่องสำคัญ รู้ฟังก์ชันรู้หน้าที่ตำแหน่งต่างๆพอมันผิดปกติเราก็ปรับเข้าสู่สมดุล นะฮะ ทีนี้พอรู้ตรงนี้แล้ว ฟังก์ชันตรงนี้ต้องการจะรู้ว่าฟังก์ชันมันผิดปกติหรือไม่ เราจะต้องมีการตรวจเขาเรียกว่า examination การตรวจ ถูกไหม การตรวจเป็นก็เป็นหัวใจที่สำคัญที่อาจารย์บอกว่า examination เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองส่วน นะการซัก ประวัติใช่ไหมและการ ตรวจร่างกาย นี่ไง ก่อนเราจะตรวจร่างกายได้ เราก็ต้องมีความรู้เรื่องกายวิภาคฟังก์ชันหน้าที่ของคนของเขาที่ปกติ พอเราตรวจเราตรวจเพื่อให้รู้ว่ามันผิดปกติอย่างไร ใช่ไหมเอ้ยอวัยวะไหนกล้ามเนื้อมัดไหนที่มันมีการเกร็งตัว ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นการตรวจร่างกาย การซักประวัติก็สำคัญ เห็นไหมว่าเรารู้จะได้รู้ว่าเอ้ยเขาเป็นยังไงไปทำอะไรมาดีขึ้นไม่ดีขึ้น แย่ลงมาเพราะอะไรรอยโรคเป็นขนาดไหน เห็นไหมก็ทำให้เราได้ข้อมูล ส่วนการตรวจร่างกายก็เราทำให้แม่นยำมากขึ้นว่าเราตัดสินใจลงไปว่าปัญหาของคนไข้อยู่ที่อวัยวะตรงไหนนั่นเองเป็นที่เส้นเอ็นเป็นที่กล้ามเนื้อเป็นที่เส้นประสาทไปกดทับ หรือกระดูกทับเส้นหมอนทับเส้นเห็นไหมอันนี้ก็ต้องอาศัยการตรวจร่างกาย งั้นเวลาไปดูวิดีโออาจารย์ให้สังเกตการซักประวัติการตรวจร่างกายให้ดี การวิเคราะห์เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราทำอย่างนี้เรื่อยๆเราก็จะพัฒนาขึ้นเอ๊ะหมอนรองกระดูกนะพฤติกรรมเป็นอย่างนี้ กระดูกทับเส้นเป็นอย่างนี้ ถ้ากล้ามเนื้ออักเสบลงไปปัตคาดเสร็จเรา นะครับแก้ยังไงไม่ต้องแก้กระดูกก็ได้ หรือกล้ามเนื้อทับเราก็แก้ง่าย เห็นไหม พวกปวดหลัง เราก็ต้องตรวจร่างกาย examination ทีนี้พอเราตรวจเสร็จเราก็ทำไงครับ พอตรวจเสร็จเรารู้แล้วเราก็ diagnosis วินิจฉัย หรือกำหนดชื่อโรค เรารู้ว่าเอ้ยพอ tennis elbow รู้จักไหมโรค tennis elbow นะเจ็บตรงข้อศอก วิธี test ก็คือกระดกลงแล้วกดลง พอกดลงปั๊บกล้ามเนื้อกลุ่มนี้จะตึงแล้วจะปวดเนี่ย test ในด้านนี้เอง ถ้าคนที่เป็นตรงนี้เกร็งอยู่เนี่ยเวลากดลงปั๊บมันจะตึง แล้วกดปั๊บก็จะปวด พวกนี้จะใช้ข้อมือเยอะ tennis elbow เห็นไหมเรา test แล้วเราก็รู้ วินิจฉัย ชื่อโรคหรืออาการที่เขาตั้งชื่อขึ้นมา ฝรั่งฝรั่งก็อาจจะเรียกว่า tennis elbow แผนไทยเรียกอะไรวะ ลมปลายปัตคาดข้อศอก <laughs> นะ เรียกไปพังผืดรัดเส้นประสาทข้อมือ แผนไทยเรียกว่า ลมปลายปัตคาด ข้อมือ ข้อมือตกกระดกไม่ขึ้น นะเรียกสันนิบาตมือตกคนไทยนะแผนไทยโบราณ
เอ่อ
ใช่ไหม
แฟนหนูเป็นค่ะ
อ่า
บินมาเมืองไทยเนี่ยเครื่องบินอยู่อย่างนี้เลย
เหรอ อ่าอยู่ในท่านี้กระดกไม่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อ่าเรียกสันนิบาตมือตกแต่แผนปัจจุบันก็เรียกว่า palsy radial nerve palsy อะไรก็ว่าไป นะก็เรียกกันไปแต่คือมันมันอาจอาการเดียวกันแต่ไปเรียกชื่อต่างชาติต่างภาษาต่างความเข้าใจวัฒนธรรมเนาะ แต่เราก็ต้องควรจะเปรียบเทียบได้ เวลาเราอ่านตำราหรือไปดูเนี่ยเราจะได้เข้าใจ comparison ได้เปรียบเทียบกัน นะบางทีเราอาจจะเอาวิธีการของอีกศาสตร์หนึ่งมาใช้ก็ได้ ไม่ได้ผิดหรอกครับประยุกต์ได้ แต่บางคนก็เถนตรงทื่อไป บางทีอาจารย์เนี่ยมาสอนสอนงี้บางคนหาว่าอาจารย์เพี้ยน <laughs> หาว่าอาจารย์เพี้ยนอาจารย์มั่วไม่ใช่เพี้ยนหรอกมั่วหาว่ามั่ว นะไม่มั่วครับ เป็นการประยุกต์ผสมผสานเข้าใจถึงแต่ละศาสตร์ แล้วถ้าเราศึกษาเขาได้มาประยุกต์กันได้มันจะสุดยอด นะครับ คือคนไม่รู้หรือบางคนก็พออาจารย์เผยแพร่ออกไปเขาก็หมดทางทำมาหากินมั้ง ไปหลอกใครไม่ได้ <laughs> บางคนก็ดูวิดีโอของอาจารย์เยอะมากเอาไปดูไปทำก็ได้ประโยชน์เป็นหมอเทวดาเป็นแถวเลย ที่ที่ โยโซเวียตโอ้เนี่ยมาหาหมอเทวดาที่ไหนได้มาดู YouTube อาจารย์เลยแหละ โทรมาถามมั่งอะไรมั่ง มีโอกาสก็กลับมาเรียนกัน พอ diagnosis เสร็จเราก็วางแผนการรักษา ให้การรักษา หรือเราเรียกว่า treatment นี่แหละครับ นะวินิจฉัยเราวางแผนการรักษา เราจะรักษาเขาอย่างไร นะรักษาเขาด้วยวิธีไหน นะการรักษาถ้าของเราก็เป็นอะไรครับเรื่องของการนวดใช่ไหมครับ การนวดเข้าไป นะแต่การรักษาไม่ได้ว่าใช้การนวดอย่างเดียว คุณต้องใช้เรื่องของอะไรครับลูกประคบก็เรื่องของ heat heat and cold ในบางคนต้องประคบเย็นใช่ไหมอักเสบปวดบวมแดงร้อนก็ใช้ความเย็นในระยะแรกก่อน นะดีขึ้นก็เปลี่ยนเป็น heat นะครับอันนี้ก็แตกสาขาไป ใน heat เองก็อาจจะเป็นอะไรครับ moist heat คือความร้อนชื้นความร้อนแห้งแล้วแต่นะ ก็มีทั้งแห้ง ทั้งชนิดแห้งทั้งชนิดเปียกเอาเอาภาษาง่ายๆนะ moist heat and dry heat ก็ให้ตามความเหมาะสมลูกประคบก็เป็นในเรื่องของชื้นถูกไหมครับความร้อนชื้น ชื้นดีกว่าเนาะเปียกมันแรงไงมั้ง <laughs> ความร้อนชื้นนะเราเรียก moist heat dry heat dry heat ก็เป็นพวกอะไรครับ ไฟมาส่องก็ได้นะเอาหลอดไฟร้อนๆมาส่อง นะ ซาวน่าอย่างเงี้ยก็ ก็เป็นเรื่องของความร้อนแห้งเหมือนกัน อาศัยไอความความร้อนขึ้นมา ส่วนโคก็อาจจะเป็นพวกเนี่ยอันนั้นมามาช่วยในเรื่องของการกระบวนการรักษาได้ แต่ทางกายภาพเราก็จะมีเพื่อ modality เช่น อัลตราซาวด์ เครื่องกระตุ้นไฟฟ้า อี เอส อะไรต่างๆเครื่อง เลเซอร์เดี๋ยวนี้ก็มีนะ เลเซอร์เอามาใช้ นะครับเครื่องมือไฟฟ้าเยอะแยะเลยก็เป็นทางกายภาพบำบัด นะความร้อนความเย็นการนวดก็เป็นส่วนหนึ่งกายภาพด้วย แต่การนวดก็ยังแบ่งออกเป็นหลายรูปแบบเป็นไง นวดแบบ Swedish ใช่ไหม Swedish นวดแบบไทย นวดแบบจีนอะไรก็ว่าไปเยอะแยะหมดเลย รูปแบบการนวดใช่ไหม เราก็ศึกษาไปว่าอะไรมันมาใช้นวดแบบน้ำมัน ใช่ไหมของไทยเราก็แบ่งเป็นนวดเชลยศักดิ์ ราชสำนัก รู้จักไหมคุณยังคุณไหม ราชสำนักเคยเรียนไหม
ไม่เคย
อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้ ราชสำนักก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งหนึ่งก็เอามาช่วยแก้อาการได้ดีเหมือนกัน นะเชลยศักดิ์ก็เป็นเทคนิคที่ละเอียดอ่อนถ้าเราเอา เอาราชสำนักกับเชลยศักดิ์มาใช้ผสมผสานกันอาจารย์เรียกราชศักดิ์ <laughs> เพราะอาจารย์จะไม่ได้ใช้ผสมใช้ตัวใดตัวหนึ่งหรอกครับเพราะอาจารย์ศึกษามากมายเพราะเราเราสอนเนี่ยเราต้องสอนให้คนไข้ให้ลูกศิษย์เรารู้หลากหลาย แล้วอาจารย์สอนในตำราในหลักสูตรวิชาการด้วยจะต้องรู้หลายแบบ นะฮะ มาสอนเดี๋ยวนี้ก็ การนวดก็มีหลายรูปแบบแม้แต่วิธีการก็ยังใช้อะไรครับ ใช้มือก็มี มือเท้าเข่าศอกอะไรว่าไปอวัยวะในตัว เดี๋ยวนี้ก็มีอะไรครับเอาไม้ไม้มากดอีก ใช่ไหมเอาไม้เอาอุปกรณ์อื่นมาช่วยไม้มางัดมาค้อนค้อน ค้อนก็มีครับค้อนมาเคาะมาตอกโอ้โหหลากหลายเลยครับ นะเดี๋ยวนี้มีตอกเส้นเป็นไงเห็นไหมเอาไม้มาตอกก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการนวดซึ่งการนวดก็ยังแบ่งเป็นนวดแบบพื้นบ้าน นวดแบบ ทั่วไป นวดแบบราชสำนักเชลยศักดิ์เห็นไหมว่า วิธีการจะมีมากมาย และการรักษาจริงๆอาจไม่ได้แค่การนวดอย่างเดียว นะมีการอะไรอีกได้ครับ เป็นไง exercise ใช่ไหม รูปแบบของการออกกำลัง มาช่วยได้ไหม นะการออกกำลังแบบตะวันตก นะการออกกำลังแบบจีน แบบไทย เรื่องของฤาษีดัดตนโยคะ เนี่ยวิธีการเยอะๆเลย ใช่ไหม ไทยก็รูปแบบไทยก็เป็นเรื่องของฤาษีดัดตน ใช่ไหมรูปแบบจีนก็เป็นไง จีนก็เป็นไทเก๊กใช่ไหมอินเดีย อินเดียก็มีเป็นอายุรเวท ใช่ไหมอายุรเวทก็เรื่องของอะไรครับโยคะอะไรพวกนี้ เห็นไหมรูปแบบมันก็แตกออกไปเยอะแยะเลยนี่คือกระบวนการ นะถ้าเราต้องมองภาพรวมให้ออก แต่ทุกอย่างเนี่ยเป้าหมายเดียวกันครับคือการปรับ abnormal ให้สู่ normal แค่นั้นเอง นะ เพราะฉะนั้นเราเห็นไหมพอเริ่มมาเราเริ่มวิเคราะห์เริ่มตรวจร่างกายซักประวัติเราก็ให้การรักษาอย่างที่อาจารย์ทำ ครบกระบวนการ เห็นไหมคนไข้มาสังเกตซักประวัติตรวจร่างกายวินิจฉัยเสร็จแล้วก็ให้การรักษา ให้การบำบัดแม้แต่การรักษาก็ยังมีเรื่องของการจัดกระดูกเข้าไปอีก เห็นไหม ไม่ใช่นวดอย่างเดียวครับเห็นไหม มีของใช้ความร้อนความเย็นใช้เครื่องมือทางการแพทย์อุลตราซาวด์อะไรต่างๆใช้การนวดใช้นวดรูปแบบต่างๆนวดน้ำมันสวีดิชอะไรก็ประยุกต์ได้หมดครับ แล้วการจัดกระดูกก็เป็น section หนึ่ง นะการจัดกระดูกทั่วไปที่เรารู้จักกันเยอะๆก็คือ chiropractic chiro เนี่ยเขาคนที่เรียน chiro เนี่ย โดยเฉพาะอเมริกาเนาะศาสตร์ chiro เยอะมาก นะเขาต้องเรียนกี่ปีครับรู้ไหม
แปดใช่ไหมส่วนใหญ่
สี่ สี่ถึงห้าปี
สี่
แล้วก็มาขออนุญาตทำการเมืองไทยแต่เขาจะไปเน้นเรื่อง spine กันอย่างเดียวเรื่องแนวกระดูกสันหลัง นะครับแต่ก็เป็นการแก้ปัญหาได้ส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ว่าทุกคน มีคนไข้อเมริกาคนหนึ่งทุกวันทุกอาทิตย์ต้องไป crack เขาเรียกไป crack ยี่สิบเหรียญยี่สิบเหรียญ จริงๆเป็นแค่ muscle นี่พอไป crack ก็รู้สึกว่าโล่งขึ้นสบายแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เป็นอีกแล้ว เสียเงินให้เขาตลอด
แล้วที่อาจารย์ทำนี่ส่วนหนึ่งของ chiropractic
ใช่ครับเป็นส่วนหนึ่งของ chiropractic ทั้งการ traction การดึงกระดูกก็เป็นเทคนิคการปรับกระดูกอย่างหนึ่ง นะฮะ หรือการจัดกระดูกก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น จริงๆ chiro เนี่ยจริงๆเป็นส่วนหนึ่งของการจัดกระดูกของอาจารย์ที่ที่ใช้ chiro เนี่ยเป็น section หนึ่งแค่นั้นเองแต่ของการจัดกระดูกของอาจารย์เนี่ยมันจะ cover ไปหมด นะมันจะมีเรื่องของ mobilization นะ manipulation นะไอ้ mani เนี่ยบางทีของฝรั่งเขาไปเรียก chiro chiro ครับ แต่ของอาจารย์จะมีเครื่องของ mani ไอ้ mobilize ซึ่งเป็นเทคนิคที่ละเอียดอ่อนลงไปอีก การปรับเข้าไปในจอยแต่ละข้อต่ออีก การตรวจเข้าไปในจอยอีก นี่ไง ถึงบอกว่าทำไมที่อาจารย์สอนมาเกือบสองร้อยคน ตอนนี้ยังไม่มีใครได้ตัวนี้ เพราะมันลึกมาก แค่กล้ามเนื้อหกร้อยกว่ามัดคุณก็หัวงอกกันแล้ว ใช่ไหม แต่กล้ามเนื้อก็ส่วนใหญ่เราก็ใช้งานได้แล้ว เราก็ไปใช้มาหากินได้ นะแต่ถ้ามีความรู้เข้าไปตรวจวินิจฉัยเข้าไปได้ลึกในระดับกระดูกข้อต่ออีกก็จะยิ่งเก่งขึ้น แล้วก็ช่วยคนได้มากขึ้น นะครับ นะเห็นไหมว่าวงจรมัน โหมากมายเลย ยังมีอีกเยอะแยะ นี่เอาเป็นสรุปคร่าวๆให้ดูว่า การที่เราจะ success ได้ตรงนี้ประสบความสำเร็จได้ก็คือต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้ เราเรียกตรงนี้ว่า basic knowledge ความรู้พื้นฐานนั่นเอง นะ basic knowledge นะ นะ ความรู้พื้นฐานเราต้องรู้ด้วย แต่เวลาตอนที่คุณเรียนนวดกันทั่วไปมาให้เรียนกายวิภาคศาสตร์แค่ สามชั่วโมงครับ <laughs> สามชั่วโมงแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ ก็ไปเน้นการนวดกันไปเลย มันก็เลยเขาเรียกข้ามขั้นตอน พอเรากลับไปนวดมากๆเข้าลูกค้าที่มาหาเราทุกวันนี้เป็นไง มีอาการครับ มีรอยโรค มี abnormal อยู่ เราก็เลยแก้กลับไปที่ normal ไม่ได้ หรือได้ไม่เต็มที่ งั้นเราก็เลยต้องกลับย้อนกลับมาเรียนใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ นั้นสิ่งแรกที่คุณจะกลับไปดูวิดีโอก็คือเรื่องกายวิภาคให้เยอะ แต่ถ้าจะเร็วก็คือเวลาเจอคนไข้ประเภทไหนก็กลับไปดูวิดีโอที่อาจารย์พูดถึงเรื่องตรงนั้น อาจารย์ก็จะพูดกายวิภาคก่อน ไปดูกายวิภาคก่อน เอ๊ะ ไหล่มันมีโครงสร้างอะไรมะ มีกล้ามเนื้ออะไรบ้าง มีโครงกระดูก มีเอ็นอะไรบ้าง เหมือนก็ต้องผ่าชำแหละมันดูเหมือนกัน บางคนปวดคอแล้วปวดร้าวมาที่ไหล่นะ แต่ไหล่ไม่เป็นไรเลย กระดูกทับเส้นที่คอ เราก็ต้องตรวจโรค ที่คอได้ว่ามันปวดร้าวลงมาไหม บางคนปวดหลังแต่ไม่ปวดแต่ไปร้าวไปปวดที่น่องแทบแตกเมื่อกี้ ปวดไปที่ขา แต่หลังไม่ค่อยปวด เห็นไหม ปวดสะโพก แต่ต้นตออยู่ที่หลัง บางครั้ง ซอส มัน primary source หรือต้นเหตุของเขาอยู่ที่ที่หนึ่ง แต่อาการไปออกอีกที่หนึ่ง นั้นเราก็ต้องมีความรู้ในการตรวจแยกนั่นเอง นะอ่ะมีใครสงสัยอะไรไหม นี่หลักสูตรตรงนี้อาจารย์ไม่กำหนดเวลาเนื่องจากปกติอาจารย์เนี่ยเรียนจบกายภาพเนี่ยสี่ปี เรียนแผนไทยมาอีก จบปริญญาของแผนไทยอีกอีก สามสี่ ปี เฉพาะเรียนอย่างเดียวเนี่ย เจ็ดแปด ปีในส่วนของหลักสูตรพวกนี้ ประสบการณ์อีกยี่สิบกว่าปี หล่อหลอมมาสรุปให้คุณเรียน เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงไม่กำหนดไงทำไมบางคนถามว่ากี่วันจบ วันเดียวอาจารย์ก็จบได้แต่คุณจบไหมล่ะ ใช่ไหมครับ
ใช่
อาจารย์สอนคุณห้าวันคุณจะเอาห้าวันสิบวันอาจารย์ก็สอนได้หมดแต่คุณจบไหม มันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่อาจารย์ต้องการ นั้นอาจารย์จึงเปิดโอเพนบอกเรียนได้เต็มที่ นะครับคุณกลับมาเมื่อไหร่ก็มาฝึกมา practice อยู่ต่างประเทศก็เรียน consult ถามมาหรือปรึกษาได้ตลอดเราก็ดูแลกันตลอดเป็นลูกศิษย์ลูกหากันตลอดชีวิต นะครับใครอยากจะมาเรียนกี่ครั้งก็ไม่ต้องเสียอีก นะฮะที่อื่นเขาจะแบ่งซอยย่อยหมดนะครับหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสาม นะครับหมดเป็นแสนครับ แล้วก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้ ตรงนี้ด้วย นะฮะอาจารย์ให้ตั้งแต่เบสิกแล้วแต่คนลูกศิษย์คนนี้อาจจะเรียนน้อยมาก็ค่อยๆปรับไป คนนี้มามากแล้วเอาก็เร็วหน่อยอาจารย์ก็ต้องบางคนเนี่ยมาเรียนกับอาจารย์ไม่อาจารย์พูดภาษาอังกฤษพวกนี้ไม่รู้เรื่องเลย ก็ไม่ว่ากันอาจารย์ต้องสอนวิธีการทำนาให้
น้องเนี่ยคนนึงไม่รู้เรื่องจริงๆค่ะ
ใช่ นั่นแหละไม่รู้เลยอาจารย์
ลืม ลืมหมดแล้วติดเยอรมัน
เออติดเยอรมันใช่ไหม
<laughs> อ่ะ
อาจารย์ก็ต้องมาสอนเออคุณจะแก้เข่านะคุณต้องเดินเส้นอย่างนี้อย่างนี้คือบางทีก็สอนเป็นสูตรสำเร็จให้เขาไป เพราะว่าบอกเขาก็ไม่เข้าใจเขาจะมานั่งดูกายวิภาคอย่างที่อาจารย์พูดมันไม่ได้ นะพวกเราก็เหมือนกันก็ต้องใช้เวลาด้วยแต่พูดถึงว่ามันเป็นเบสิกที่สำคัญให้ทุกคนคำนึงถึงไง ไม่ใช่ว่าเจ็บตรงไหนกูก็กดตรงนั้น ต้องอย่างนี้ต้องนี้ไม่ใช่ นะที่ถูกสอนกันมา มันต้องมีหลักวิชาการด้วย มันถึงจะไปได้ไกล แล้วก็ที่สำคัญอาจารย์เน้นเรื่องของความ safety ใช่ไหม เนี่ยคือความ ความปลอดภัย safe ก็ส่วนใหญ่เป็นไงคนไข้จะถูกนวดมาแล้วก็บาดเจ็บกลับมานะยิ่งเราไปอยู่ต่างประเทศเนาะระบบการเคลมการอะไรต่างๆมัน มันมากเพราะฉะนั้นเราต้องแม่นยิ่งอเมริกาเนี่ยเขาจะต้องเลยใช่ไหมไปเรียนอะไรมาคุณจะนวดตัวคุณต้องไป take course ตัวนั้นมาก่อน บางคนนวดเท้าก็นวดได้แต่เท้าห้ามเกินตะตุ่ม
ทำผมยังไม่ได้ต้องไปสอบทุกโรค
ใช่ไหม ถูกต้องเขา
ทุกโรค
เขา
เรียนกันเป็นปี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 
เขา โอ้เขา
แค่จะทำผมเนี่ย
แค่ทำผมอย่างเดียวทำเล็บอย่างเดียวก็ต้องศึกษาต้องเขา อเมริกาค่อนข้างยากมากแต่เยอรมันโอ้ง่ายมากเลยมีใบประกาศเราใบเดียวก็ไปเปิดได้
ใช่
เยอรมันจึงเปิดเยอะมากครับแล้วก็หมอนวดเราเยอะมาก
เยอะจริง
แต่หมอนวดที่รู้ที่เก่งเนี่ยก็น้อยไม่ใช่ว่าจะรู้เยอะ หรือบางคนก็เบี่ยงเบนไปทำ ผิดศีลธรรมไปเลยเนาะผิดรูปแบบก็เยอะใช่ไหมทำให้ชื่อเสียง ผู้หญิงไทยเราก็ถูกมองในภาพลบ
อืม
เนี่ยเยอะที่เยอรมันแล้วก็เปิดอย่างถูกต้องด้วยเนาะ ใช่ไหมเสียภาษีเยอรมันแบบใครเอาเงินให้เขาเขาก็โอเคแล้ว
ใช่ขนาดนั้น
<laughs> นี่แหละ ขนาดนั้นเลยครับ
นึกว่ายุโรปยากหน่อย
โอ้ย ง่ายเลย
ๆนะ
นะฮะแล้วก็เลยกลายเป็นสับสนปนเปเฮ้ยคนนี้หมอจริงไม่หมอจริงเนาะ
ใช่
บางทีก็มาหลอกหลอกถามมั่งอะไรมั่ง
ถามตรงๆเลยแต่เราก็ตอบ
นะ อืมถามตรงๆเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่
เราก็ต้องช่วยกันเนาะช่วยช่วยกัน
รักษา
นะแก้ปัญหาตรงนี้ นะ อ่ะโอเคนี่การสรุปภาพรวมตรงนี้ สงสัยอะไรเพิ่มไหม อยากถามอะไรไหม <laughs> อันนี้เห็นให้เห็นภาพรวมว่ามันเป็นยังไง แต่การจัดกระดูกก็ยิ่งต้องศึกษาในลักษณะของกายวิภาคใน ในระบบกระดูกและข้อมากขึ้น เช่นกระดูกมีสองร้อยหกชิ้น กระดูกแต่ละชิ้นมาประกอบกันเป็นข้ออะไร ข้อต่อมันมีองค์ประกอบอะไร ตรงนี้ต้องเช็ค เวลาที่มันเคลื่อนไหวมันผิดปกติมันจะเป็นอย่างไร เราจะตรวจได้อย่างไรว่าเขาผิดนะ เห็นไหมก็หลักการเดียวกันแต่ต้องเน้นในในเชิงกระดูก เห็นไหมกระดูกสันหลังเป็นยังไง มีเส้นประสาทมีอะไรต้องเท่าไหร่ สามสิบเอ็ดคู่กระดูกกี่ชิ้น กระดูกมันเชื่อมโยงกันยังไง เคลื่อนไหวอย่างไร โอ้ แล้วถามว่าสิบวันจะหมดเหรอ มีอยู่คนหนึ่งเข้ามา หนูมีเวลาสิบวันเนี่ยอาจารย์มีอะไรให้หนู ว่างี้เลยนะ อาจารย์บอกแล้วคุณมีอะไรมาล่ะ ใช่ไหม อาจารย์สอนวันเดียวก็ได้ แต่คุณรับได้ไหมล่ะ อาจารย์ก็ตอบตรงๆอย่างเงี้ย เขาก็ตัดสินใจไม่เรียนก็เลิกก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่เข้าใจ เขาบอกเขาไปมีสามวันเขาเหมือนไปซื้อ ไปเรียนตรงนู้นสามวันตรงนี้สองวัน เขาได้แล้ว จัดกระดูกห้าวันเขาได้แล้ว เขาเขาคิดว่าเขาได้แล้ว เข้าใจแล้ว แต่โน่ครับ บ้านเรานี่มีสอนจัดกระดูกแคคไคโลเนี่ย ห้าวันสิบวันครับ กล้าเรียนกันได้ ไม่มีใครรับรองหรอกครับ รับรองกันเอง
น่ากลัว
โฆษณากันเอง แล้วผลสุดท้ายมาหักคอดัดคอกระดูกคอเคลื่อน เอาผ้าขาวม้ามาดึงเนี่ยเขาโดนมาแล้ว กระตุก โอ้โห ไม่รู้ว่า เราไปหาพวกนี้ไปหาหมอแต่ละคนเนี่ย ไม่รู้คนนั้นเขาพื้นฐานมาอย่างไร นะฮะ อาศัยว่า เขาโฆษณาเก่ง ไม่ใช่ นะฮะ บ้านเรายังขาดตรงนี้เยอะ แต่ต่างประเทศก็ไม่ได้ อย่างอเมริกาเขาคุ้มครองประชาชนก็สูงมาก นะ เพราะว่าเวลามันผิดพลาดมาทีนะ เขาฟ้องร้อง นะ อ่ะ โอเค อันนี้เป็นคร่าวๆเนาะ ให้เข้าใจ